Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสดใสทุกคนนะครับ พบกับผม Toxic Pro Player เราอยู่กับคลิปสอนเล่นทุกตัวละครในตอนที่ 10 <coughs> 14 นะครับ หรือเปล่าวะ ก็วันนี้เนี่ยเราจะกลับมาอยู่กับตัวละครของ Glaz นะครับ Sniper คนแรกของเกมนะว่าจะเป็นอย่างไรหรือว่าเล่นยากไหมปืนเขาจะเป็นอย่างไรบ้างก็ไปดูกันเลยโดยที่ gadget ของ Glaz เนี่ยจะมีติดอยู่ที่ปืนเลยนะ มันก็คือ gadget ผมขอดูก่อนนะ gadget ของ Glaz เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ตรง นี่ เป็น holoscope นะ น่าจะใช่ปะอ๋อชื่อ gadget ก็คือ Flip Sight นะครับ หรือว่ากล้องจับความร้อนนะครับ ซึ่งสามารถมองทะลุ smoke หรือว่า ม่านต่างๆที่มันเป็นม่านควันหรือว่าม่าน ของเซนก็ได้นะครับ มัน ค่อนข้างจะใช้ง่ายแล้วก็สนุกด้วยนะครับ ในการที่ Glaz เนี่ย คนที่ส่วนใหญ่จะเป็นการเล่นแบบ support มากกว่านะครับ ก็จะอยู่ภายหลังนะ ปืนนี่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีดมากเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าปืนมันดีดไหมก็ไปดูกัน ในส่วนของปืนสำรองนะครับ ก็จะมีเป็นปืนพก PMM นะครับหรือว่า 9 มม นะครับ ก็ ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ เพราะว่าผมหยิบแต่ปืนหลักนะต่อไปเป็นกอนซิกนะครับ ก็ปืนยิงได้นัดเดียว เป็นการยิงระเบิดขนาดย่อมไปที่ gadget ต่างๆนะทำให้เกิดการระเบิดหรือว่าเปิดห้องได้ค่อนข้างจะง่ายนะ ก็ใช้ง่ายนะต่อไปเป็นปืน submachine gun นะ Bearing 9 นะ ปืนนี้เดี๋ยวยิงดีดมาก
Op 4
ต่อไปเป็น gadget สำรองนะครับ gadget ที่3นะครับก็คือ smoke grenade นะครับ แล้วก็ เป็น frag grenade ระเบิดมือนะครับ แล้วก็จะมีอันสุดท้ายก็คือ claymore นะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยใช้อะไร ใช้แต่ระเบิดมือกับระเบิด smoke นะตัวละคร Glaz ก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะว่า Glaz เนี่ยมันจะเล่นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ต้นๆแหละ มันก็ได้เห็นอยู่แล้ว ก็เล่นไม่ยากนะถ้าใครอยากเล่นก็เล่นได้นะ มันเล่นไม่ยากเท่าไหร่ แต่แค่ scope มันใกล้เฉยถ้าคุณไม่เปิด scope อินฟราเรดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในตัวละครต่อไปน่าจะเป็นตัวอะไรวะเป็นตัวละครคับขันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวละครคับขันเนี่ยเล่นยากไหมก็เดี๋ยวมาดูกัน แล้วเจอกันในตอนหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันในตอนหน้านะครับ บุยบุยบ๊ายบาย